สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า วันนี้เป็นเกมนัดที่ 21 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2020 เริ่มกันที่บาสลีย์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 2-1 แบล็กเบิร์นเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 1-1 บริสตอลซิตี้ก็เฉือนเอาชนะทางวีคอมไป 2-1 คาร์ดิฟซิตี้แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 2-3 โคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านเสมอสโต๊กซิตี้ 0-0 ดับบี้เคาน์ตี้แพ้คาบ้านให้กับเพรสตันนอร์ทเอนด์ 0-1 คู่ของมิดเดิลสเบอร์กับลอตเทแฮมยูไนเต็ดอันนี้เลื่อนไปก่อนนะฮะ ไปต่อที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกับเบอร์มิงแฮม 0-0 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้ให้กับสวอนซี 0-2 เรดดิ้งเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ 2-1 แล้วก็วัตฟอร์ดเอาชนะจ่าฝูงอย่างนอริชซิตี้ไป 1-0 นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้นอริชซิตี้แม้ว่าจะแพ้ไปครับ แต่ก็ยังนำไปจ่าฝูงที่ 43 คะแนน อันดับ 2 เป็นสวอนซีซิตี้มีอยู่ 39 คะแนน และมาดูกันที่โซนเพย์ออฟครับ อันดับ 3 4 5 6 อันดับ 3 ตอนนี้เป็นบอร์นมัธมี 38 คะแนน อันดับ 4 เบรนท์ฟอร์ด 38 คะแนน อันดับ 5 วัตฟอร์ดมี 37 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 เป็นเรดดิ้งฮะมี 36 คะแนน ข้ามไปดูที่โซนตกชั้นฮะ อันดับ 22 ตอนนี้เป็นดับบี้เคาน์ตี้มี 16 คะแนน อันดับ 23 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 13 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นวีคอมวันเดอร์เลอร์ที่เก็บไป 12 คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดที่ยิงไป 16 ประตู แล้วก็ไมเคิลโอลิสของเรดดิ้งแอสซิสต์มากที่สุดที่ 7 ลูก และเดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่เกมถัดไปครับ นัดที่ 22 ในช่วงสิ้นปีนะฮะ เริ่มกันที่เช้าวันพุธที่ 30 ธันวาคมมีเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอกับดาร์บี้คู่ของมิลวอลกับวัตฟอร์ดอันนี้เลื่อนการแข่งขันนะฮะ ไปต่อกันที่เชฟเวนครับ เปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสเบอร์ฮัดเดอร์ฟิลด์พบกับทางแบล็กเบิร์นโลเวอร์ลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอบริสตอลซิตี้นอริชจะเล่นกับทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เพรสตันเจอกับทางโคเวนทรีซิตี้ลอตเทแฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอบาสลีย์วีคอมพบคาร์ดิฟซิตี้สโต๊กก็จะเล่นในบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนเช้าวันพฤหัสที่ 31 ธันวาคมวันสิ้นปีพอดีเลย ก็เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอบอร์นมัธและก็สวอนซีจะพบกับเรดดิ้ง